คือวันนี้ ประเทศไทยอ่ะอยู่ในยุค สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ หรือที่เรียกว่า Complete Age Society นี่ ดูเหมือนเท่เนาะเปล่า เพิ่งไปจำคำนี้มา มันดูเท่ดี ผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์เนี่ย Complete Age Society มันคือ ยุคที่ผู้สูงอายุเกิน หกสิบ ปีอะ มีสัดส่วนเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดเลย ทำให้ธุรกิจดูแลผู้สูงอายุก็คือ Nursing Home เนี่ยเกิดขึ้นมากมายเพื่อที่จะดูแลคุณตาคุณยาย ทีนี้เนี่ยประชากรในวัยในวัยทำงานเนี่ยก็จะมีสัดส่วนที่น้อยลง ต้นคลิปนี้อยากจะมาให้กำลังใจทุกคนสู้ๆไปด้วยกันนะคะ สู้ๆไปด้วยกันจริงๆ เพราะว่าในยุคนี้เศรษฐกิจก็ อย่างที่รู้กันเนาะ อ่ะ มาเข้าเรื่องนิทานกันเลย นิทานเรื่อง Nursing Home ของยายสมศรี กาลครั้งหนึ่งมีคุณยายคนหนึ่งชื่อยายสมศรี เปิดบ้านเล็กๆดูแลผู้สูงอายุ มีพยาบาลผู้ช่วยแม่บ้านผลัดเปลี่ยนกันมาดูแลให้ ผู้สูงอายุคุณตาคุณยายเนี่ยมีความสุขกายสบายใจ อยู่มาวันหนึ่งเพื่อนบ้านก็มาเคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อกถามว่ายายยายธุรกิจดูแลผู้สูงอายุของยายสมศรีต้องจดภาษีมูลค่าเพิ่มไหมนะ ยายสมศรีก็ตอบไม่ถูกเลย เกาหัวแกรกๆรายได้เกินล้านแปดนะแต่เผอิญเจ้าหน้าที่สรรพากร มาเดินผ่านมาพอดี ได้ยิน ได้ยิน ล้านแปดเกินล้านแปดได้ยินคำนั้นสรรพากรบอกว่าต้องจดภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับยาย เพราะบริการ Nursing Home ไม่ได้รับการยกเว้นภาษี ยายสมศรีสงสัยว่าทำไม เจ้าหน้าที่บอกว่าเพราะว่า Nursing Home เนี่ยมันไม่ใช่การให้เช่าห้องพัก ไม่ใช่การให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ ไม่ได้ส่งมอบครอบครองห้องให้ทั้งห้อง เหมือนกับธุรกิจหอพักอพาร์ตเมนต์ อันนั้นได้รับการยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม แต่ Nursing Home เนี่ย เป็นการให้บริการ พยาบาลแม่บ้านเดินเข้าออกได้ตลอด ตลอดเลยมาทำความสะอาดมา service ดังนั้นถ้ารายได้เกินล้านแปดต่อปี ต้องจดภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยายสมศรีพยักหน้าเข้าใจ แล้วถามต่อว่าถ้ายายเปิดเป็นคลินิกเวชกรรมละลูก สรรพากรบอกว่าถ้าคลินิกเวชกรรมขึ้นทะเบียนถูกต้องจดทะเบียนได้ใบประกอบอนุญาตเป็นสพเจ็ดถือเป็นการให้บริการทางการแพทย์ได้รับการยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม ยายสมศรียิ้มโล่งอกเข้าใจแล้วจะได้ไปจัดการอย่างถูกต้องและไม่ต้องกลัวภาษีอีกต่อไป ข้อคิดท้ายเรื่องในวันนี้ รู้ก่อนทำก่อน ปลอดภัยก่อน เพราะว่าบางอย่างดูเหมือนให้เช่า แต่เป็นการให้บริการ บางอย่างดูเหมือนยกเว้นแวตแต่แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็เลยเกิดคลิปดีๆนี้ขึ้นนะคะ